อ๋อไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ไก่ คือก็ต้องขอบคุณแฟนคลับฝ่ายตรงข้าม บางวันก็เขียนว่าชื่อหมาก็68บางวันก็อายุ63ก็ไก่ไม่ใช่นะครับไม่หันด้วยบอกไว้ก่อน ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับฝ่ายตรงข้าม บางวันก็เขียนว่าชื่อหมาก็มีนะฮะแต่ว่าเขาก็บางทีก็เปลี่ยนไปก็เป็นชื่อไก่บางวันก็อายุ68บางวันก็อายุ63ก็อยากจะบอกทุกๆคนด้วยฝากกระจายข่าวว่าผมไม่มีชื่อเล่นนะฮะให้เรียกว่าณวัฒน์เลยหรือจะเรียกบอสก็ได้แต่เด็กๆอ่ะ แม่ที่บ้านเรียกเล็กเพราะเป็นลูกคนเล็กแต่ว่าก็ไม่มีใครเรียกแล้วเรียกก็ไม่หันเพราะว่าสมัยเรียนหนังสืออยู่ต่างจังหวัดแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ชื่อเล็กก็ไม่ได้เรียกแต่ก็เรียกเป็นเรียกวัดวัดวัดถ้าสั้นก็วัดนะฮะหรือไม่ก็ณวัฒน์แค่นี้พอไก่ไม่ใช่นะครับไม่หันด้วยบอกไว้ก่อน จะไปเอาอะไรกับเขาเพราะว่าในระบบมันสามารถแก้ได้ แล้วมันก็ยังเพลิดเพลินกับการรู้สึกว่าอยากได้แกล้งคน นะฮะบางวันมันแก้ไปไกลมากเลยนะฮะอายุประมาณเกือบ70ก็มีชื่อบ้าชื่อบอ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ วิกิพีเดียเนี่ยเอาจริงๆนะต้องขออภัยด้วยเป็นข้อมูลที่หลายคนเอามาใช้เป็นพื้นฐานในการเขียน อาจจะเขียนข้อความเขียนบทความเขียนถึงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเชื่อไม่ได้นะครับมันเชื่อไม่ได้นะครับ เอาจริงๆมันเชื่อไม่ได้วิกิพีเดียเนี่ยทำให้คนเสียหน้ามาเยอะแล้วไม่ใช่ผมคนเดียวที่ถูกแก้ คนสำคัญสำคัญเยอะแยะเลยที่ถูกแก้เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนกับของเล่นของคนบ้าๆบอๆเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อถือครับห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าระบบมันเปิดอยู่เป็นเคยมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่ของผมด้วยนะวิกิ นะฮะเมื่อเจ้าของวิกิพีเดียก็คือทางเว็บของเขาไม่ดูแลในทางด้านความปลอดภัยมันก็วันหลังเราก็อย่าไปใช้บริการเขาบ่อยๆอย่าไปเปิดดูก็แค่นั้นเองครับ ในวิกิพีเดียแกล้งผมว่าอายุ64ปีหรือ67ปี แล้วก็เขียนว่าชื่อเล่นไก่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยคนก็เลยแบบคิดเรียกว่าไก่ ผมก็ได้ออกมาอธิบายไปว่าเอ้ยอย่าเรียกผมว่าไก่เพราะว่าถ้าเรียกเดี๋ยวผมไม่หัน ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากให้เรียกแต่ ผมไม่ใช่ไงอยู่ๆมาเรียกผม สมมุติ แดงไอ้แดง แล้วใครจะหันล่ะ แต่ถ้าเรียกแล้วมีความสุขก็เรียกไป ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้เป็นคำที่ มันก็ไม่ได้เป็นคำที่น่าเกลียดนี่หว่า ไก่ของไอ้โก้ตัวละล้านเนี่ยยังไปเล่นอยู่ด้วยเลย พี่ว่าจะไปเดินเล่นแถวตึกสัมมกรไหมคะอยากไปเหมือนกัน ใช่คุณ always มีคนไปเปลี่ยน ในวิกิพีเดียเนี่ยใครๆก็เข้าไปเปลี่ยนได้ใครอยากจะเข้าไปแก้ก็แก้เหอะอยากทำอะไรก็ทำ